สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล2/2ทุกๆคนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 36 แล้วนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ท่องแดนอาเซียนกันค่ะ แต่สำหรับวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ พศ 2565 สาระการเรียนรู้ย่อยในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับธงอาเซียนกันนะคะ แต่เราต้องไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันเลย
เตรียมตัว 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 Are you ready? วายร้ายโควิดกำลังจะมาขอเราผู้กล้ามาร่วมพลังเตรียมพร้อมอาวุธรีบเร่งรอฟังวิธีหยุดยั้งโควิดใจร้ายตัวร้ายใจร้ายไปสู้เลยออกจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกปิดถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่าง2 เมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย อาวุธต้องพร้อมตลอดเวลาหากโควิดมาเผชิญหน้าเราลุกขึ้นไปสู้อย่านั่งไว้เหงาสามอย่างรีบเอาไปสู้เตรียมพร้อมพร้อมไหมพร้อมแล้วไปสู้เลยจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกปิดถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่าง2 เมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย โควิดต้องแพ้ แน่เพราะพวกเรา
ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับธงอาเซียนกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ธงอาเซียนเป็นธงพื้นสีน้ำเงิน มีดวงตราอาเซียนอยู่ตรงกลาง แสดงถึงเสถียรภาพ สันติภาพ ความสามัคคี และพลวัตของอาเซียน สีของธงประกอบไปด้วย สีน้ำเงิน สีแดง สีขาว และสีเหลืองค่ะ ซึ่งเป็นสีหลักในธงชาติของบรรดาประเทศสมาชิกของอาเซียนทั้งหมด 10 ประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนรู้จักธงอาเซียนกันแล้วใช่ไหมคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนวาดรูป ระบายสีธงอาเซียน 1 ภาพ ให้สวยงามเลยนะคะ ลงสมุดค่ะ ในกิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้นะคะ ครูน้ำจะให้นักเรียนเล่นเกม หารูปภาพตรงกลางของธงอาเซียน ครูน้ำมีรูปภาพให้นักเรียนเลือกนะคะกอไก่กับรูปภาพขอไข่ นักเรียนว่าภาพไหนคะ ครูน้ำนับ1ถึง3นะ แล้วนักเรียนใช้นิ้วชี้ไปเลย 1 2 3 กอไก่ค่ะ นักเรียนชี้ถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ การบ้านวันนี้นะคะครูน้ำก็มีให้นักเรียนเติมตัวเลขที่หายไปลงในช่องว่างนะคะ แต่นักเรียนจะต้องลอกแบบนี้เลยนะคะ ลงสมุด แล้วนักเรียนลองดูสิคะว่า ตัวเลขอะไรที่หายไป เลข 1 ถึงเลข 50 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูน้ำแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ